สวัสดีค่ะมื้อนี้พาขับรถเที่ยวค่ะพี่น้อง เมือง Auckland ค่ะก็จะเห็นว่ามีเรือจอดเยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะเรือยอชต์นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นท่าเรือค่ะ ท่าเรือที่จอดนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นถนนทางนี้เป็นทะเลค่ะ ค่ะจะเห็นว่ามีเอ่อเรืออยู่สองฝั่งทางนี้เป็นฝั่งที่แบบว่า ถนนเส้นนี้ตัดผ่านเอ่อช่องของเอ่อที่เป็นทะเลเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นช่อนั่นเองค่ะ เป็นฝั่งแล้วก็สามารถจอด อ่าเรือได้ค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นท่าเรือท่าจอดเรือเนาะค่ะเนาะค่ะทางนี้ก็เป็นท่าน้ำสำหรับเอ่อ อ่าเรือเดินที่เห็นนี่สำหรับแข่งเรือค่ะ แข่งเรือบ่ว่าจะเป็นอ่าการแข่งเรือน้อยเรือใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะอ่าตรง ท่าเรือของ Auckland ล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ฝนกำลังสิตกค่ะพี่น้องเมืองเมืองไอ้เขาเจ้ามาขับจักรยาน bicycling ค่ะออกกำลังกายค่ะ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนธรรมกิค่ะ จิอ่ามุ่งหน้าไป จากบ้านเนาะค่ะเนาะมุ่งหน้าไปเข้าในเมืองค่ะ มื้อนี้ก็ครึ้มครึ้มฝนกำลังสิตกค่ะก็เลยก็บ่เห็นวิว ชัดเท่าใดเนาะค่ะเนาะมัวๆจักหน่อย ค่ะนี่ก็บรรยากาศของถนนเส้นนี้แหละค่ะ มันก็เลาะมาตามสาย ทางสายเอ่อทะเลค่ะ แล้วก็เข้าในเมืองค่ะพี่น้อง ค่ะตอนนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนนเนาะเอาโคลนมาปักไว้ ค่ะสิขับรถไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เส้นทางก็สิไปเอ่อ อ่าไปวัดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะก็สิอ่าถ่ายไปเป็นระยะเนาะค่ะเนาะก็สิให้พี่น้องเมืองอ่าบรรยากาศของเมือง Auckland ค่ะ ว่า อ่าบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็มอเตอร์เวย์ค่ะ มอเตอร์เวย์ที่จะไป ฝั่งทางใต้ของเมือง Auckland เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่เราจะไปนี่ก็คือวัดยานประทีปค่ะ ที่เคลสตัน ค่ะเอ เห็นว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่ หมายถึงว่าห้ามแล่นเกินหนึ่งร้อยค่ะ ทั่วประเทศเท่ากันหมดค่ะพี่น้อง เพราะว่าตามจุดต่างๆเขาเจ้าสิมีกล้องอยู่ค่ะ หรือว่ามีตำรวจ เอ่ออยู่เวรเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าสิใช้กล้องส่องเลยหั้นแล่นเกินร้อยนี่ ก็โดนปรับค่ะ ตำรวจรถตำรวจเขาเจ้าสิบ่มีสัญญาณรถตำรวจเด้อค่ะ เป็นรถธรรมดา เขาเจ้าจับได้เขาเจ้าสิวิ่งตามอย่างไวเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เขาเขาเจ้าวิ่งตามสิมีหวอขึ้นมาวิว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 เลยค่ะ ผู้ใดแล่นเกินหนึ่งร้อยเนาะค่ะเนาะ ห้ามเกินหนึ่งร้อยค่ะสิเห็นว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทุกเส้นทางเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิออกต่างจังหวัดก็หนึ่งร้อยค่ะเพื่อความปลอดภัยของการขับขี่การใช้ ถนนเนาะค่ะเนาะ การจราจรค่ะ ขนาดห้ามไว้อยู่ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่ค่ะพี่น้อง แสดงว่าบะกะบางครั้งเนี่ยเขาคิดว่าบ่มีกล้องบ่มีตำรวจ ก็พากันแล่นเกินเด้ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็สิแยกมาทางพี้เนาะ ไอ้โชว์ให้เบิ่งไอ้มอเตอร์เวย์ที่นิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ ค่ะมอมอเตอร์เวย์นี่ก็สิเป็น ทางยกระดับบางส่วนนี่แต่ว่าบ่บ่ได้เสียตังค่ะ มอเตอร์เวย์ฟรีค่ะฟรีไม่ได้เสียตังค์เนาะค่ะเนาะ สิมีเสียตังค์อ่าบ่กี่จุดค่ะอ่าจากจุดที่เป็นแบบว่าอุโมงค์อุโมงค์เนาะค่ะเนาะอุโมงค์ลอดภูเขาจั่งซี้ เสียประมาณสองดอลสามดอลนี่แหละค่ะ อันนี้ค่ะจะเห็นว่าเป็นทางยกระดับตัดกัน ซ้อนกันขึ้นเนาะค่ะเนาะ เอ่อสิไปทางเอ่อ South Auckland คือทางใต้ของเมืองค่ะ ก็สิมีไปหลายจุดค่ะ ค่ะก็ สิเห็นว่า ถนนเปียกๆเนาะค่ะเนาะมันก็ฝนตกสักพักหนึ่งแล้วหยุดไปค่ะ มองไปข้างหน้าสิเห็นเมฆ เมฆขาวๆเป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่หั้นเขาเกิดแบบฝนสิตกสิกลายเป็นสีเข้มๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมองออกไปข้างๆสิเห็นเป็นเอ่อต้นไม้ ที่แบบกำลังร่วงเนาะค่ะเนาะใบกำลังร่วง ค่ะเอ่อตรงนี้เป็นไอ้สวนสัตว์ค่ะ จะเห็นว่าเป็น ต้นไม้เป็นธรรมชาติอยู่ค่ะเป็นหุบเขาเนาะค่ะเนาะที่ลงไปข้างล่างนั่นจะเป็นสวนสัตว์ค่ะ อันนี้เป็นเอ่ออาคาร อพาร์ตเมนต์ค่ะ เห็นต้นไม้บ่ค่ะงามบ่ใบกำลังร่วงงามงามสีแดงสีน้ำตาล เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสค่ะข้อยเอิ้นว่าต้นคริสต์มาสแล้วค่ะเพราะว่าเป็นยอดซ้อนๆกันขึ้นไปเนาะ ค่ะตอนนี้แดดกำลังออกค่ะพี่น้อง ค่ะถ่ายให้เบิ่งวิวมองไปไกลๆพู้นสิเห็นเป็นภูเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะหมอกลงก็เป็นมัวๆบ่ค่อยเห็นเท่าใดก็เป็นเรียกว่าฝั่งอ่า เฮนเดอร์สันค่ะ เนินเขาที่มองเห็นอยู่ค่ะแล้วก็อีกฝั่งเลยเนินเขาไปสิมีชายทะเลค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่แถวย่านเอวันเดลค่ะ ค่ะจากบ้านมา เอ่อวัดก็ประมาณสี่สิบ นาทีค่ะพี่น้อง บรรยากาศข้างๆทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่ไอ้กลุ่มเมฆเนาะค่ะเนาะสิเห็น rainbow กำลังขึ้นมาค่ะพี่น้อง Rainbow เห็นบ่ค่ะอ่าฝนตกแน่ แดดออกแน่สิเห็น rainbow ค่ะ รุ้งกินน้ำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะเห็นแล้ว ค่ะ ก็เห็น rainbow ยามใดก็ตื่นเต้นดีใจค่ะ มันรู้สึกสดชื่นดีค่ะ อันพระอาทิตย์ออกแบบนี้แหละค่ะทั้งฝนตกทั้งพระอาทิตย์ออกสิเห็น rainbow ค่ะอยู่นิวซีแลนด์นี่สิมีอ่า rainbow หลายค่ะพี่น้องลางเทื่อขึ้นมาสองอันสามอันพู้นล่ะเขาเจ้าเฮ็ดถนนค่ะ เห็นคนเต็มไปหมด ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาฮอดอ่าถนนอ่าที่เป็นโซนของที่เรียกว่าเคลสตันแล้วค่ะใกล้สิฮอดวัดแล้วค่ะ ค่ะ ถนนเส้นนี้สิเป็นงามๆเลยค่ะหม้องนี้สิเป็นเนินจักหน่อยลงไปไอ้ต่ำๆแล้วก็สูงขึ้นไป มองขึ้นไปของฝั่งทางพู้นเห็นบ่ค่ะ งามๆตรงชิ่งเลยค่ะ ตรงชิ่งไปแล้วก็มันเนินขึ้นไปก็ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เห็นวิวเนาะค่ะเนาะ Beautiful road. Can you see? I like this road very much. Can you see? You can see long way.